ครับ สวัสดีครับ นี้ก็มาทำการเพาะ ลูกกบกันนะครับ อันนี้อะไรเหรอพ่อ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
น้ำแข็งครับ อันนี้น้ำแข็งก็ เทในน้ำใช่ไหม เทใส่ในบ่อใช่ไหม ให้มันมีความเย็น เหมือนเป็นการ
น้ำฝน
เหมือนแบบประมาณแบบว่า ให้อุณหภูมิมันเย็นเหมือนน้ำฝนประมาณนั้นนะครับเพราะเวลาน้ำฝนใหม่ๆมันจะเย็นนะครับ พอน้ำแข็งมาแล้วนะครับ มาทำการเพาะลูกกบกันนะครับ ครับนี่ก็ อันนี้ก็เป็นบ่อ แม่พันธุ์นะครับฝั่งนี้เป็นบ่อแม่พันธุ์หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ฝั่งนู้นเป็น พ่อพันธุ์นะครับ ดูกันต่อนะครับ ก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ วันนี้เราจะทำการเพาะลูกกบ กี่บ่อพ่อวันนี้
ของบ่อ
2 บ่อนะครับ ไม่รู้ จะเห็นหรือเปล่าครับนี่น้ำแข็ง อ๋อฝั่งนั้นใส่แล้วใช่ไหม
ยัง
อ๋อ เห็นน้ำแข็งไหมครับเนี่ย คือบางทีก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้นะครับ แต่วันนี้อากาศมันร้อนมากครับ แล้วน้ำที่เราลงไปมันก็ร้อนกลัวว่าจะมีผลต่อลูก ต่อไอ้ไข่นะครับ เรียบร้อยครับ ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ขั้นตอนต่อไปคือยังไงพ่อ
แล้วก็เอาแม่พันธุ์ลง
เอาแม่พันธุ์ลงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์นะครับ คือน้ำเราเปลี่ยน ตั้งแต่เมื่อนี้เราเปลี่ยนเมื่อวานนะครับ น้ำมันจะขุ่นเร็วมาก
ถ่ายน้ำออกก่อน
อันนี้ต้องทำยังไงก่อน ถ่ายน้ำออกก่อนเลยใช่ไหม
แล้วก็ตักแม่พันธุ์ใส่เลย
อ๋อ นี่ครับ ทำการถ่ายน้ำออกก่อนนะครับ เพื่อจับแม่พันธุ์นะครับ
เดี๋ยวรอสักพักนึง น้ำมันจะแห้ง
อันนี้พ่อจะเอาลงกี่คู่เหรอเนี่ยวันนี้
น่าจะบ่อละประมาณ100
บ่อละ100คู่เลยใช่ไหมบ่อนี้ก็100คู่ใช่ไหม อ๋อ เราจะมีป้ายบอกนะครับว่า วันที่เท่าไหร่แล้วก็ อัตราส่วนตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะมีทุกบ่อนะครับ อันนี้เราทำฟาร์ม เราทำบ่อใหม่นะครับทำเป็นเหมือนลักษณะฟาร์มเลยครับ ปีที่2ของการเลี้ยงลูกกบนะครับ อันนี้ครับอันนี้บ่อนี้ก็เพิ่งลงไปนะครับเมื่อวันที่6เดือน4เนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นลูกออสแล้วนะครับบ่อนี้ค่อนข้างจะ เยอะนะครับบ่อนี้ ตอนนี้เราลอง ศึกษา ดูนะครับว่า เราใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อัตราเท่าไหร่ แม่พันธุ์เท่าไหร่พ่อพันธุ์เท่าไหร่ต่อขนาดบ่อนะครับว่าจะดูว่า จะสมดุลอะไรยังไงนะครับ ครับ บ่อนี้ก็60 60นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบ่อที่100คู่นะครับที่เป็น100 ต่อ 100เลย นี่ครับ บ่อนี้นะครับ นี่ อันนี้ เยอะมาก คือ ลูกกบนะครับ เวลาเราเพาะมาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะรอด น้อยมากนะครับ เหลือครึ่งหนึ่งเลยครับไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะบางทีนะ อันนี้ก็60 60เมื่อวันที่6เดือน4นะครับ อันนี้ถ่ายเมื่อเช้านะครับน้ำถ่ายเมื่อเช้าอันนี้เป็นบ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็ ดูนะครับ บ่อพ่อพันธุ์นะครับนี่ครับ ก็เวลาเราจะจับ กบไปผสมพันธุ์นะครับเราก็ทำการถ่ายน้ำออกเลย เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูบ่อฝั่งโน้นก่อนนะครับว่าน้ำมันลดหรือยัง เป็นบ่อ แม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับอันนี้เริ่ม น้ำเริ่มน้อยแล้วนะครับ ดูนะครับ ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่เท่าฝ่ามือผมเลยนะครับ นี่นะครับ บ่อของเรา นะครับ อันนี้ก็ขนาด4เมตรคูณ7เมตรนะครับประมาณนั้นครับโดยประมาณ ฝั่งนู้นจะเล็กกว่านะครับแต่วันนี้เราจะลงฝั่งนี้กันนะครับ เราอันนี้เราใช้200คู่คูณ200 200คู่เลยใช่ไหม
ประมาณนั้น
ต่อบ่อใช่ไหม
ร้อยคู่
ต้องดูก่อนใช่ไหมลงไปแล้วก็ดูไปใช่ไหมว่า
ว่าจะลงสัก200 สองบ่อ บ่อละ200คู่
นี่ก็เวลาตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยาก เลี้ยงกบนะครับถ้าสนใจลูกกบของเรานะครับ ก็ติดตามได้ทางช่องทางเพจนะครับ ตาเนียนฟาร์มกบนะครับ0เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0867828463 นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดไปด้วยเลยนะครับ คือน้ำมัน ดำเร็วมากนะครับ ขุ่นเร็วมาก นี่นะครับก็พอ ใส่น้ำออกนะครับนี่ กบนะครับ อันนี้เห็นตัวอ้วนๆนี้ก็คือข้างในเป็นไข่นะครับ น้ำหมดแล้วนะครับ ฝั่งนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมดเลยนะครับ บ่อที่1นะครับบ่อที่2บ่อที่3บ่อที่4บ่อที่5นะครับ นี้เพิ่งจะลงใหม่นะครับจะลงใหม่นะครับวันนี้ น้ำหมดแล้วครับเดี๋ยวมาจับลูก เดี๋ยวมาจับ แม่พันธุ์นะครับ ลงบ่อกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการคัดเอาตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวเล็กๆไม่เอานะครับเอาตัวใหญ่ๆครับ จะหลุดแล้ว อันนี้ต้องนับเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9
จับเช็ค เอาถุงปุ๋ยพ่อก่อน ถุงปุ๋ยนู่นก่อน จัดลงสักร้อยคู่
เดี๋ยวนะนับใหม่ก่อน1 2 3 5
ไม่เอาถุงใหญ่
อันนี้6นะครับ6 7 10 10เท่าไหร่ครับได้11ตัวนะครับ โอเคครับลงไปแล้วนะครับนี่ครับ11ตัวนะครับ ใส่ถุงปุ๋ยเลยนะครับตอนนี้ ไปนู่นแล้วนะครับโอ้โห คือกบเขาจะหาที่เกาะนะครับ มีน้ำ เกือบ ข้อนะครับ บ่อนี้นะครับเราจะลงประมาณ100คู่นะครับ นี่ครับ กบเขาจะขี้แบบนี้ครับมันทำให้น้ำมันขุ่นเร็วมากนะครับ เราจะตับตัวที่มีไข่นะครับคือตัวมันจะอ้วนๆนะครับ เท่าไหร่แล้วพ่อ
90
ตอนนี้นะครับอยู่ในบ่อนะครับประมาณ90ตัวนะครับ ตัวเมียหมดเลยนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ นี่ครับ ก็ บ่อนี่นะครับ อันนี้200ต่อ200นะครับตัวผู้200ตัวเมีย200นะครับ มองเห็นหรือเปล่าครับ มีบอกข้างในนะครับ คือเรายังไม่ได้เดินสายไฟเข้ามานะครับเพิ่งปรับปรุงฟาร์มใหม่นะครับ
แม่กินยาหลังอาหารยังนะ
กินแล้ว
มันสีขาวใช่ไหม
เม็ดเดียว อันนี้นะครับก็เป็นบ่อตัวผู้นะครับ ก็ไล่จับนะครับ มืดเลยนะครับ เราเริ่มเพาะตั้งแต่6 โมงเย็นนะครับนี่ก็ ทุ่มกว่าแล้วนะครับ
นับด้วยเปล่าเนี่ย1 2 3 4 5 6
สอง
ครับเดี๋ยว
โอเค
เอาเลยครับ ไปเลยปล่อยตัวผู้ลงนะครับ
เดี๋ยวจะปล่อยข้างนอกทองนี่
เออสองก็ได้ลูก
เอาแล้วจะรู้ได้ไงอัตราส่วนเท่าไหร่อ่ะ
เออเขารู้แล้วนะว่าตรงนี้มัน ค่อยแยกตอนเช้ารู้เพราะว่ามันเกินไปเยอะแล้ว
อ๋อเดี๋ยวค่อยดูตอนเช้าใช่ไหมก็อัตราก็ประมาณ
ถ้าคุณครูใส่รองเท้ามาไม่เข้าเลย
200 ต่อ 200นะครับ
ใส่เกินขึ้นแล้วใช่ไหม ถุงปุ๋ยอยู่ในนั้นน่ะ
มองไม่เห็นเลย คือจริงๆเยอะมากนะครับแต่ว่ากล้องมันมองไม่ชัดนะครับ เอาส่องไฟให้ดูหน่อยพ่อ นี่นะครับ ครับนี่ครับ เราจะเพาะนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีไข่ออกมานะครับก็น่าจะ
โอ้ก็เพิ่งใส่เนาะจะมีไข่ได้ยังไง
นั่นแหละ
เช้าเราจะเห็นไข่มัน
นะครับก็เดี๋ยวก็จะมีไข่ประมาณเกือบเช้าๆเลยครับตอนนี้เขาก็ผสมพันธุ์กันอยู่ครับ เดี๋ยวให้พ่อจับมาให้ดูนะครับ นี่นะครับเขาผสมพันธุ์กันแบบนี้นะครับ
เกาะกันแล้ว
เกาะกันนะครับประมาณนี้นะครับ ใครไม่เคยเห็นก็ดูไว้นะครับ แต่ผมว่าทุกคนเคยเห็นหมดแล้วครับ สำหรับคนที่เลี้ยงกบอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็3ตัวเลยนะโอ้นี่ก็ไล่เกาะอันนี้นะครับเนี่ยเกือบทุกคู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูตอนเช้ากันนะครับ